ดูครับ นี่โดนปะนะ ไม่โดนเฮ้ย มายังไงวะน่ะ ไซส์2 โลเลย โอ้ยิงดักหน้า ไม่เข้าครับ โอ้โหเห็นปลาช่อนอยู่ขอบนู้นไกลๆครับนานาขอบตลิ่งเลย โอ้ครับ โอ้โห ของบ่เนาะพี่น้อง โอ้ปลาดูไหม รุดบ่ โอ้ปลาดู สั้นโว้ใส่ไหม อย่าบอกได้ว่าหลุดเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่ใส่นอกบ้านพูดอยู่ในป่าพูดโอ้อีผัวเอ้ย ผมลงไปเอาตารางนี่ เทิงบ่ได้หรอกพี่น้อง ติดแท้ ต้องเอาเสือกไปฟังพี่นะโยนไปฟัง ทิมกระบอกลงไปตาราง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อยู่ไต่เหอะไผ่นี่นะ ที่จังไหนวะ <coughs> ลงไปตารางเอาตอนนี้ พี่น้องเนาะ อย่าฝืนเถอะเรื่องเทิงบ่ได้แท้ ยากไปก่อน กระถิ่มกระบังลงไป ห้ามดึงหนีเด้ เอาอีพอ เด้งอีกกระบังก็ได้ สิบ่ได้ซ้ำสิบ่ได้ซ้ำเดี๋ยวสิลงไปเอาตาราง เอาปืนลงไปนำ ปลาดู โอ้มาซะมาหลาย ห้างมาแตกพี่น้อง อยู่ในป่าไผ่ เรียบร้อยเลยเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่เนี่ย ผลไปติดงาไผ่งาผลไหม โอ้ยอีพอเลย ไปพันจังได้ ปลาดูไหม เอาหยากครับไหม บ่ลงดอกมันเลิก หลุดแล้วหลุดแล้ว หามามึงกัน หามาหลด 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 ถุงมือกับสมังมือแต่ละ พอเอ้ย โอ้มาอยู่ มีตัวอยู่เด้อ นอกกระได เขาเต็มอยู่ดอกปลาดูไหมพี่น้อง เขากามอยู่ ตัวงามอยู่พี่น้อง เห็นวะ ผมว่าเห็นอยู่นั่นนี่ โอ้ กบๆ เลย โอ้ย อีผัว โอ้ ได้งาไผ่มาพร้อม อ่ะ ขึ้นไปบนงาไผ่สิละ ตามมานะพี่น้องเนาะ โอ้ คักคักคัก บาดคักพี่น้อง ไปของงาไผ่ ใครอยู่งาไผ่มันดอกไหมพี่น้องไหม โอ้โห เกือบบ่ได้ โอ้ย เกือบตายครับผมมัน โอ้ย เกือบบ่ได้กิน นิดเดียว นิดเดียวครับ นิดเดียว ติดหนังอยู่นิดเดียว ไป ขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง บาด ขึ้นจังขึ้นจอบไหม เพื่อหมาน หมานอะไรมื้อนี้ ว้าว จัดไปครับ เดี๋ยวเฮ็ดส้มอีกแล้วพี่น้อง เกือบบ่ได้กินพี่น้อง ปลาดู ไข่อยู่ยังคาหนังอยู่หน่อยนึงพี่น้อง ติดเหอะไผ่ งาไผ่ มันอันนั้น มันดอกพอดีเนาะ เกือบบ่ได้ <laughs> โอ้โห ลูกดอกก็โอเคอยู่ครับ ลูกดอกธรรมดา ห้อยครับ